การดำเนินงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก เป้าหมายการดำเนินงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอวัดโบสถ์ ภายใต้โครงการ พิษณุโลกรวมพลัง พัฒนาคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน ประกอบด้วย 1. ครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP 330 ครัวเรือน 367 ปัญหา สถานะพัฒนาได้ 152 ครัวเรือน 153 ปัญหา สถานะสงเคราะห์ 178 ครัวเรือน 214 ปัญหา แยกสภาพปัญหารายมิติ มิติด้านสุขภาพ 27 ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา 28 ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ 21 ครัวเรือน มิติด้านรายได้ 280 ครัวเรือน ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาโดย สจพอ ทีมปฏิบัติการตำบล 6 ตำบล 1 เทศบาลตำบล ทีมพี่เลี้ยง 47 ทีม 47 หมู่บ้าน 2. ครัวเรือนตกหล่น สถานะสงเคราะห์ 29 ราย แยกสภาพปัญหา รายมิติ มิติด้านสุขภาพ 1 ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา 2 ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ 2 ครัวเรือน มิติด้านรายได้ 25 ครัวเรือน การแก้ไขปัญหาโดย สจพอ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพิษณุโลก ประสานงานโดย นิคมสร้างตนเองทุ่งสารพรหมพิราม 3. ครัวเรือนเปราะบาง 232 ครัวเรือน ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพิษณุโลก ประสานงานโดย นิคมสร้างตนเองทุ่งสารพรหมพิราม ผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาความต้องการของครัวเรือน มิติด้านสุขภาพ รวม 28 ครัวเรือน มอบหมายสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ร่วมกับโรงพยาบาลวัดโบสถ์ รพสต.และอสม.ขับเคลื่อนกิจกรรมตามสภาพปัญหาและความต้องการของครัวเรือน ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง การเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ สร้างพลังใจ การดูแลสุขภาพ มอบยาสามัญประจำบ้าน และเวชภัณฑ์ที่จำเป็น มิติด้านการศึกษา รวม 30 ครัวเรือน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่อ่านไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ โดยมอบหมาย กศน.อำเภอวัดโบสถ์ ขับเคลื่อนกิจกรรมด้วยการรวมกลุ่ม สร้างการเรียนรู้ ทันโลก ทันเหตุการณ์ มิติด้านความเป็นอยู่ รวม 23 ครัวเรือน มอบหมายนิคมสร้างตนเองทุ่งสารพรหมพิราม ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยส่วนใหญ่ตกเกณฑ์ด้านสภาพที่อยู่อาศัยไม่คงทนถาวร และการจัดบ้านเรือนไม่ถูกสุขลักษณะ อยู่อาศัยไม่คงทนถาวร ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก องค์กรปกครองท้องถิ่น พอช. ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น สนับสนุนการสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีสภาพที่เหมาะสม มิติด้านรายได้ 25 ครัวเรือน มอบหมายสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กศน. กลุ่มอาชีพ องค์กรสตรี ผู้นำท้องที่ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอวัดโบสถ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัย สนับสนุนให้แนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การลดรายจ่าย การปลูกพืชผักสวนครัว บริโภคในครัวเรือน การทำน้ำยาอเนกประสงค์ใช้เอง การทำปุ๋ยอินทรีย์ ฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และการหาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ สนับสนุนครัวเรือนให้มีการฝึกทักษะด้านอาชีพ การทำน้ำพริก การทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยไม้ไผ่ จากผลการขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ในพื้นที่อำเภอวัดโบสถ์ ครัวเรือนเป้าหมายได้รับการเยี่ยมเยียน ดูแล เอาใจใส่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โดยครัวเรือนอยู่รอดปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น และดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง